สวัสดีค่ะ Good afternoon. Function of the Infinitive หน้าที่ของกริยาที่นำหน้าด้วย to นะคะกริยาที่นำหน้าด้วย to นะคะ สามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่าง เช่น เป็นคำนามก็ได้นะคะตัวอย่าง To act like that is good. การกระทำอย่างนั้นดีนะคะ To act ก็เป็นคำนามนะคะ Infinitive นะคะคำนามคำกริยาที่นำหน้าด้วย to นะคะ สามารถเป็นคำนามได้นะคะ 2. สามารถเป็น adverb ได้นะคะเช่น I went there to see her. ฉันไปที่นั่นเพื่อพบเธอนะคะ To see ก็เป็น adjective ได้นะคะ Infinitive นะคะ เป็น adjective ขยาย verb went ได้นะคะ เป็น adjective ได้นะคะเช่น She gave me something to eat. เธอให้ฉันกินบางสิ่งนะคะ เธอให้บางสิ่งบางอย่างฉันกินนะคะ Something ก็เป็นคำนามนะคะ To eat ก็เป็น adjective ขยาย something นะคะ ใช้แสดงอารมณ์ได้โดยร่วมกับ adjective นะคะ เช่น She was eager to get home. เธอกระตือรือร้นที่จะไปบ้านนะคะ Eager ก็เป็น adjective นะคะ Infinitive to get ก็ร่วมกับ adjective นะคะ แสดงอารมณ์ว่าอยากจะไปบ้านนะคะบางครั้งเชื่อมด้วยถามด้วยนะคะ Infinitive กริยาที่นำหน้าด้วย to นะคะ บางครั้งก็ถามด้วยเชื่อมด้วย โดยอยู่หลังสรรพนามเชื่อมนะคะ เช่น I don't know how to tell you. ฉันไม่รู้จะบอกคุณอย่างไรดีนะคะ how ก็เป็นสรรพนามเชื่อมนะคะ To tell ก็มาอยู่ข้างหลังสรรพนามเชื่อม โดยการเชื่อมด้วยถามด้วยนะคะ โชคดีมีทรัพย์สุขภาพดีไม่เจ็บไข้ร่ำรวยนะคะ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.